ใจหายเลย น้องไบรท์แอบใจหายด้วยความคิดถึงหลานๆสุดที่รักทั้งสองคน และพี่สาวย้ายตามสามีกลับบ้านที่ฝรั่งเศสแล้ว ผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่งสุดสวยน้องไบรท์พิชยทันภรรยาสุดที่รักของโตดศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรที่ล่าสุดทำเอาเจ้าตัวถึงกับใจหายไปเลยจริงๆ เพราะหลานรักทั้งสองคนน้องทีน่ากับน้องทีโอลูกๆของพี่บุ๊กพี่สาวแท้ๆ และสามีกำลังจะเดินทางย้ายไปอยู่ประเทศฝรั่งเศส เป็นการถาวร โดยน้องไบรท์ได้ลงภาพและเขียนบอกเล่าเรื่องราวไว้ว่า วันนี้หลานน้าไบรท์ทั้งสองคน พร้อมแม่บุ๊กพ่อนาธานจะย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วน้าไบรท์ต้องคิดถึงมากแน่ๆคุณยายจะคอยคุ้มครองให้ทีน่าทีโอปลอดภัยเสมอไปนะคะ Until we meet again in France จากภาพต้องบอกครอบครัวของพี่สาวนั้น น่ารักอบอุ่นมากๆ และน้าไบรท์และน้าโตก็เอ็นดูหลานและรักสุดหัวใจเช่นกัน ทั้งนี้พี่บุ๊กพี่สาวของน้องไบรท์เข้าพิธีแต่งงานกับนาธานเจ้าบ่าวชาวฝรั่งเศสนักธุรกิจทำไว้เมื่อปี 2565 และน้องไบรท์กับโตดได้เดินทางไปร่วมพิธีและแสดงความยินดีกับพี่สาว ด้วยในวันนั้นบรรยากาศเป็นไปอย่างซาบซึ้งใจเป็นที่สุด